วันนี้ก็ได้ไปที่บริษัทปิงปองมานะครับ ก่อนจะไปถึงก็ได้แวะเที่ยวบรรยากาศบนเขายายเที่ยงครับ กังหันลมพลังงาน ไฟฟ้าจากกังหันลมบนเขายายเที่ยงนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านชม นี่ก็รายละเอียดที่ผมสั่งซื้อวันนี้นะครับ ดูรายละเอียดหน่อยนะครับ บรรยากาศบนเขายายเที่ยงครับ เดี๋ยวกลับไปแล้ววนออกไปทางนู้น ค่อยๆขี่กลับไม่ไป
เอามาถ่ายติ๊กต็อกก่อนเร็ว
ก็ถ่ายวิดีโออยู่ วันหยุดวันเสาร์ครับ นักท่องเที่ยวเยอะวันนี้ครับ บนเขายายเที่ยง อ่างพลังงาน สูบน้ำเพื่อทำไฟฟ้านะครับ
มันเป็นอะไร
พลาสติกปู ให้น้ำซึมไง
ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย
แล้วดูบรรยากาศรถเราวางรถเลย
สายไฟดูใส่ท่อเอา
ใส่ท่อเลยเนี่ยทาสีสีดำไง เราต้องใช้สีครีมเพราะว่าเหล็กเรา มันเป็นครีมต้องสีขาวแหละ
รถไม่ใช่ฝาผนังแบบนี้
ใช้อยู่ใช้รอบใน
ใช่ไหม
รอบนอก กลัวคนเจาะ หรือเอา <laughs> อิฐมวลเบา ฝานี่ก็สวยเหมือนกันเนาะ เสียดายไม่มีนั่นนะ
แต่เนี้ยสวย
อู้ แน่นปึ๊ก โอ้โห โอเคไปดูด้านบน บริษัทปิงปองครับมีสระว่ายน้ำบ้านตัวอย่าง ลายนี้สวยท่านนี่ ฝาเนี่ย สวย
เออ
เนาะ มองไกลๆน่ะสวยไม่ต้องไปทาสีแล้วไม่ต้อง ไปพ่นสีเลยไม่ต้องไปเปลืองสีน้ำมันด้วย
ใช่
แม่บ้านไม่เห็นกับเราที่
ไม่ใช่เอาเนี่ยเป็น
เป็นซิงค์เป็นอะไรก็ได้ไหม
เป็นฝา
เออฝาบ้านเนาะสวย
เป็นฝาบ้านอ่ะสวยเนาะ
ใช่
โอ้
คือเรา
นี่สีนี่ก็สวยเหมือนกันนี่
เราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปทาเราไม่ต้องไป ใช่
ก็อยู่ที่บริษัทปิงปอง
ใช่
อำเภอสีคิ้วครับมาดูบ้านตัวอย่างวันนี้ก็มาสั่งหลังคาปิงปองนะครับ อันนี้คือฝาปิงปอง โอ้แน่น ไหนฝั่งนี้มีใครอยู่ไหมเนี่ย
เนี่ยพ่อ
ได้
ลายไม้สักทองอะสวย
เย็น
นี่ลายนี่สวย
แต่ไม้หมด
อ๋อมีลาย
แต่หมดเราจะทำ
ลายไม้สักสวย
ตรงใช่ตรงข้างใน
แล้วไม้ด้านนี้ล่ะพ่อนี่เนี่ยไม้นี้
ไหน
พ่อสารเป็น ไม้นี่ล่ะ
ไม้นี้ลายนี้ยังมีอยู่ไหมครับน้องเนี่ย ลายไม้น่ะ ยังมีไหมมีอยู่ไหม
นี่ค่ะ ลายไม้จะมีไม้อ่อนไม้เข้ม
อ๋อยังมีอยู่
ไม้แดงไม้สักทอง อันนี้ไงมันให้ความเป็นไม้ด้วย
ไม้สักทองอ่อน
สีไม้ไงเหมือนไม้ไง
อันนี้ดีกว่าสวย
อันนี้จะสว่างตา
สว่างตา
ไม่ใช่เขาไม่ผลิตหรอ เขาบอกหมดแล้วว่างั้นอ่ะมันจะมีเป็น
ใช่ค่ะบางลายมันจะหมด
มันจะเป็นลายของไอ้นั่นอ่ะ
คอย
ไม้แล้วนะแม่มึง
ร่วงลูก
ไม้สักทองอ่อน
ไม่ที่แม่ว่าน่ะที่เป็นเหมือนกับฝาไม้อะไรนะ
ไม้กระดานอัดอะ
เออเหมือนกระดานอัดน่ะไอ้สีนั่นน่ะแต่มันจะอ่อนกว่านี้อ่ะ
อืม
สวย
แต่ลายมันจะละเอียดกว่านี้ไงไอ้นี่ลายมันจะสวยกว่า
อืม
แต่นั้นมันลายจะละเอียดเยอะ
นี่เรียกว่าลายอะไร
อืม
อันนี้ไม้เข้มค่ะ
ไม้เข้มครับ
อันนี้อ่อนแล้วก็จะมีแดงแล้วก็มีสักทอง
มันแดงอยู่ตรงไหน
คนมาดูกัน
แดงในหลังนี้จะไม่มีต้องไปดูตัวอย่างหน้าออฟฟิศ
อันนี้พื้นกับพื้นปิงปองเนาะ
ใช่ค่ะพื้นปิงปองใส่กระเบื้องลามิเนต
ไม่มีซุดแค่มาปูไอ้ปูพลาสติกเอาปูแผ่นนี้เอานะ
เพราะว่าเดินนิ่ม
ใช้เหล็กห่างไปห่าง2 เมตรไง2 เมตรครึ่งใส่เสาตั้งเลยเสากลองตั้งเลยไง คือไม่ต้องทุกวันนี้ว่านไม่ต้องไปเทปูนเหมือนเราแล้ว แต่โครงการของเรามันเหมือนกับ ทำเพื่อ อะไรใส่อิฐบล็อกอิฐบอลทั้งหลังน่ะแต่เราจะเปลี่ยนจากตรงนั้นมาไง ไปเราขึ้นไปดูด้านบนดีกว่าครับ
แล้วมีด้านบน
สองชั้น นี่ไงหลอดไฟนี่ก็สวยเหมือนกัน ว่าไงโอเคไหมเด็กๆไปขึ้นไปดูด้านบนมา
เป็นน้ำจริงๆไหม
จริง
อยากให้พี่สาวว่ายน้ำ
เนี่ยไปพาไปดูด้านบนนะครับหลังคาปิงปอง โรงงานมีสองโรงงานโอ้นู่น โรงงานใหญ่อยู่ฝั่งนู้น วันนี้วันตรุษจีนบริษัทปิดประตูครับแต่ไม่หยุดทำงานนะครับ นี่ไง ฝานี่ นี่ไงเหล็กเขาใช้แค่นี้เองเหล็กครับ
ข้างหลัง1 ล้านบาท
อันนี้ห่าง4 เมตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ห่าง4 เมตร ใช่เหล็กแค่นี้เอง โอ้
มันไม่เปลืองเหล็กไง
ครับ ใช่ เหล็กขึ้นราคามากเลย
ขึ้นเรื่อยๆเลย
เฉพาะเหล็กผมขึ้นไป
แสดงว่าทำมานี่
หมดไป 500,000
เพื่อ ประหยัดเหล็กนะ
อันนี้ก็
ก็ดูแล้ว
พื้นปิงปองเหมือนกันเนาะ แต่เอานั่นมาปูเอาปูพลาสติกอ่ะ ปูพื้นพลาสติกอ่ะสัน โอเคเนาะ
โครงสร้าง
นี่ไงสีขาวก็ได้มันสว่างเหมือนกันนี่
เสาเหล็กทั้งหมด
มาดูด้านใน
นะ ก็โอเคนะ ใช่ แล้วทำได้มาตรฐานไง
ของเราล้านหนึ่ง จะไม่ถึงไหนเลย ตายเลยกูไปทุบทิ้งแล้วมั้ง นี่นะครับโอ้โห
เนี่ยโอ้โหนี่สบายเลยมีที่นั่ง
มาตรฐาน ตรง
มีสระว่ายน้ำด้วย
เข้ามาด้านในรู้สึกว่าอากาศเย็นนะครับไม่ร้อนนะครับอยู่นอกอากาศร้อน อากาศร้อน เราก็สามารถใส่นี่ได้ นี่บ้านทรงจั่วนะครับตรงนี้ ทางตรงพื้นสีขาว อู้ เดี๋ยวขอให้ฟังว่าเสียงแน่นขนาดไหนครับ แน่น เหล็กรางตัวสี ใส่เหล็กราง อ๋อ นี่ก็ต่อตัดตอนตัดตอนจะเสียบนะครับต้องตัดออกแบบนี้แล้วก็มายิงอีเวนต์ รอยต่อนี้ไม่ต้องยิงอีเวนต์นะครับไม่ต้องยิงอีเวนต์ ครับ นี่เขาจะเปิดช่องไว้
ออกแบบให้สวย
ตายแล้วผู้ชม
แต่มันเย็นเนาะ
เย็น มันจะไม่ร้อนอ่ะ ดูนอกร้อนเข้ามาในดูเย็น อากาศเหมือนกับว่าอยู่ตอนเช้าๆนะ อากาศเย็นสบายเหมือนตอนเช้าๆเลย
สบาย
โอ้ พยุงเยอะ นี่โรงงานสองโอเคครับ เนาะนี่ แบบนี้ก็ได้หลอดไฟโคมไฟอยู่ที่เราจะเลือกเอา สวยงามมากครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับที่นี้สวัสดีครับ นู่นไงหลังคาสีเขียวนู่นน่ะสวยเหมือนกัน